วงการบันเทิงพื้นบ้านสะเทือนอีกครั้ง เมื่อเพจชื่อดังออกมาแซะแรง แต่แนบเนียนถึงความสัมพันธ์ของหมอลำสาวชื่อดัง และพระเอกลิเกสุดฮอต หลังมีคลิปเผยแพร่ขณะทั้งคู่ไปเดินดูรองเท้า ก่อนจะเกิดเหตุการณ์งอแงเบาๆของฝ่ายชายที่อยากได้รองเท้าสองคู่ แต่ฝ่ายหญิงกลับตัดบทว่าเอาคู่เดียวพอกระเป๋าเต็ม ดูเผินๆ อาจเป็นโมเมนต์หยอกล้อกันตามประสาคู่รัก แต่ที่โลกออนไลน์สั่นสะเทือน ไม่ใช่เพราะราคารองเท้า แต่เพราะคำพูดและสีหน้าที่ไม่ค่อยจะน่ารักเท่าไหร่ เพจดังแห่งหนึ่งแซะเชิงวรรณกรรม แอบวางหมากเบาๆ ไว้ใต้โพสต์ล่าสุด ด้วยข้อความว่า คุ้มเกิน ตอนไปไม่มีแบรนด์เนมสักตัว ตอนกลับน่าจะเต็มตัว ปอลออยากได้รองเท้าสองคู่อะแค่นั้นยังไม่พอ ใต้โพสต์มีคอมเมนต์จากแฟนคลับ และชาวเน็ตที่รู้เรื่องราวพากันเข้ามาตีความมากมาย คลิปความยาวไม่กี่นาที แค่พอให้เกิดไฟลาม ในคอมเมนต์ โฟกัสอยู่ที่ประโยคเด็ดจากพระเอกลิเก ถ้ารู้ว่าได้แค่คู่เดียว ไม่มาหรอก วินาทีที่คำพูดนี้หลุดออกจากปาก เสียงหัวเราะในคลิปอาจกลบเสียงสะท้อนในใจหลายคนไม่ได้เลย หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า นี่คือการตามใจหรือการแลกเปลี่ยน ความรักหรือสัญญาไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เสียงจากชาวเน็ต แบ่งออกเป็นหลายกลุ่มอย่างน่าสนใจ ฝั่งที่ไม่อินกับการเปย์แบบไม่รู้เพดาน เขียนไว้ว่า ธาตุแท้ออกแล้ว อยากได้อะไรก็งอแง คนจ่ายก็ต้องตามใจ แรกๆ พอไหว แต่ลองดูยาวๆสิ จะตามทันไหม ฝั่งขำขัน แต่เจ็บลึก วิ่งจุ๊บได้อย่างแรกเนาะจ้า ฝั่งที่ห่วงใยหมอลำสาว แม่บุญทุ่มกลัวเสียหน้า คนนินทาผัวใหม่ฉ่ำ ฝั่งวิเคราะห์ เหมือนความรักที่ต่างฝ่ายต่างหวัง คนหนึ่งอยากได้รองเท้า อีกคนอยากได้ความรัก แต่ได้แค่ครึ่งเดียว และคอมเมนต์ที่แทงใจดำที่สุด ถ้าตามไปนี่เพราะคิดถึง หรือคิดถึงของที่ได้ จากวันที่มีคลิปน่ารักไปด้วยกันสู่วันที่โลกออนไลน์เริ่มถามหาความจริงใจ สัญญาณอันตรายเริ่มปรากฏผ่านสีหน้าและคำพูดเล็กๆ ที่ไม่เล็กในสายตาคนดูคำถามไม่ใช่แค่ได้รองเท้ากี่คู่ แต่คือความสัมพันธ์นี้มีพื้นฐานจากอะไร หากรักกันจริง เรื่องรองเท้าคู่เดียว ไม่น่าจะกลายเป็นเหตุให้ประชาชนต้องสงสัยถึงเจตนา ในยุคที่โซเชียลคือเวทีสาธารณะ ความสัมพันธ์ดารากลายเป็นละครที่ทุกคนดูได้แบบเรียลไทม์ไม่ว่าคู่นี้จะรักกันจริงหรือไม่ สิ่งที่โลกออนไลน์จับจ้องคือ พฤติกรรม ความรักไม่ใช่การแจกจ่ายของขวัญทุกครั้งที่มีเสียงงอแง และการงอแงก็ไม่ควรเป็นเครื่องมือให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ หากวันหนึ่งรองเท้าคู่ที่สามถูกปฏิเสธ เราจะได้เห็นโมเมนต์รักแท้ หรือโมเมนต์เดินจาก รองเท้าจะกี่คู่ก็ไม่สำคัญเท่า รักคู่ที่เข้าใจกันจริง เพราะความรักที่เริ่มต้นจากการซื้อใจอาจจะจบด้วยการคืนของ โลกโซเชียลอาจจดจำได้ว่าพระเอกลิเกได้รองเท้ากี่คู่ แต่คำถามที่อยู่ในใจคนดูคือ หัวใจของเขาได้เดินมาด้วยหรือแค่เดินตาม
เดียวไม่มาด้วยนะโดนสองสามคู่
ไม่ได้ให้ให้ซื้อคู่เดียว ไม่ได้ที่รักมันไม่กระเป๋า